สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการคำนวณหาตัวเลขดับหลัก10บนนะครับซึ่งมี2สูตรด้วยกันนะครับแล้วก็ดับหลักหน่วยบนนะครับซึ่งมี3สูตรด้วยกันนะครับ สำหรับดับหลัก10บนนะครับเราก็สูตรที่1เราใช้หลักหมื่นนะครับ สถิติก็46งวดผิด1งวดนะครับ สำหรับสูตรที่2ใช้หลักหน่วยเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ32งวดนะครับ เรามาดูดับหลักหน่วยบนนะครับสูตรที่1ใช้หลักพันนะครับ39งวดก็ผิด1งวดนะครับ สำหรับสูตรที่2ใช้หลัก10 2ตัวล่างนะครับ49งวดนะครับก็ไม่ผิดนะครับสำหรับสูตรที่3นะครับใช้หลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่1 34งวดนะครับก็ไม่ผิดนะครับ จริงๆแล้วในการคำนวณตัวเลขนะครับ แค่ปีกว่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการเป็นแนวทาง นะครับเป็นแนวทางในการคิดคำนวณแล้วนะครับตัวเลขก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแค่ปีกว่านะครับ จริงๆปีเดียวนะครับ ก็น่าจะเพียงพอด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า มันเป็นดวงนะครับดวงของเลขแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะหวยนะครับ เลขแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีมันก็เหมือนดวงนะครับดวงแต่ละปีแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ หรือจะเหมือนกันก็น้อยน้อยงวดมากนะครับ มันก็เหมือนกับดวงของคนนะครับว่าวันนี้จะไม่ได้ไปไหนจะได้อยู่กับบ้านก็ยังจะต้องได้ออกจากบ้านไปนะครับไปนู่นไปนี่นะครับก็เหมือนดวงนะเขาเรียกว่าดวงนะครับ ดวงคนดวงสัตว์ดวงเลขนะครับทุกอย่างมีดวงหมด นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นี่ผมก็จะ อธิบายสั้นๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปนะครับ ผมจะคำนวณให้เพื่อนเห็นก่อนนะครับสำหรับเอาดับหลัก10บนก่อนนะครับเอาสูตรแรกก่อนนะครับโดยใช้หลักหมื่นนะครับ โอเคครับโดยใช้หลักหมื่นนะครับ การคำนวณ ก็ไม่ยากนะครับไม่ได้บวกแล้วก็ไม่ได้ลบนะครับเอาเลขตรงๆของหลักหมื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบาย ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะไม่เอาเยอะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ปีพ.ศ. 2561 นะครับก็ เริ่มกันมาตั้งแต่ 16 ตุลานะครับ16 ตุลานะครับ อันนี้คือหลักหมื่นนะครับ โดยใช้สัญลักษณ์สีน้ำเงินนะครับ5นะครับ อันนี้คือเลขที่ออกนะครับหลัก10นะครับ หลัก10นะครับ หลักบนหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะครับเลข5นะครับได้5นะครับ หลัก10ออก1 5ก็ดับนะครับ0นะครับได้0ออก4นะครับ0ก็ดับนะครับได้4ออก0 4ก็ดับได้8ออก4 8ก็ดับนะครับได้2ออก6 2ก็ดับนะครับได้5ออก6 5ก็ดับได้3ออก7 3ก็ดับนะครับก็ คร่าวๆนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปีพ.ศ. 2561 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูพ.ศ. 2562 นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักหมื่นนะครับผมจะไม่อธิบายนะครับก็จะชี้ให้เพื่อนดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดับ นะครับ จะมีอยู่งวดหนึ่งนะครับคืองวดนี้นะครับ16 พฤษภานะครับคือหลักหมื่น6นะครับแล้วมันหลัก10มันออก6ก็ผิดไป1งวดนะครับนอกนั้นก็ ถูกหมดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ ลองไปไล่กันดูนะครับ เดี๋ยวมาดูปัจจุบันนะครับมาดูปัจจุบันกันนะครับสำหรับหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น9นะครับเลขที่ออก2 9ก็ดับนะครับ ได้8ออก0 8ดับได้8ออก3นะครับ8ดับ ได้7ออก4นะครับได้7ออก4 7ดับได้0นะครับออก9 0ก็ดับนะครับ ต่อไปครับได้5นะครับ ได้5ได้5ออก6 5ก็ดับนะครับสำหรับงวด3งวดนี้นะครับ1 เมษายน16 เมษายน1 พฤษภานะครับก็ไม่มีการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เนื่องจากได้ผลกระทบจากโควิด -19 นะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ได้5ออก6 5ก็ดับนะครับได้3ออก6นะครับ3ก็ดับนะครับได้1ออก5 1ดับได้4ออก8 4ดับได้7ออก9 7ดับได้6ออก1 6ดับได้4ออก9 4ดับได้9ออก8 9ดับได้4ออก9 4ดับ งวดที่จะถึงนี้10วันศุกร์ที่16 ตุลานะครับได้3นะครับ3จะดับหรือเปล่านะครับในหลัก10บนนะครับก็มารอดูกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับใช้หลักหน่วย เลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับหลักหน่วยเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ จริงๆตรงนี้มันก็ตั้งแต่ต้นปีมามันก็ถูกหมดนะครับแล้วมันเพิ่งมาผิดงวดเดียวนะครับ แต่ผมจะไม่เอาตั้งแต่ต้นปีนะครับก็จะเอาตั้งแต่ ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่16 เมษายนนะครับเพราะว่ามันจะไม่ผิดเลยนะครับเลย2 พฤษภานะครับ2 พฤษภานะครับ มันจะไม่ผิดเลยนะครับ2 พฤษภา โอเคครับมาดูกันนะครับ ผมก็อาจจะอธิบายคร่าวๆนะครับ อาจจะเร็วนิดนึงต้องขออภัยนะครับพูดติดพูดขัดไปบ้างต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ลองไปไล่สถิติดูนะครับว่ามันจริงไหมนะครับสำหรับสูตรที่ผมบอกนะครับ โอเคครับ นี้นะครับเราใช้ แล้วผมขอดูกันนะครับใช้หลักหน่วยนะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ เริ่มตั้งแต่2 พฤษภานะครับใช้หลักหน่วยเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ เลข6นะครับสำหรับเลขหน่วยนะครับเลข6เลขที่ออกหลัก10นะครับก็คือ2นะครับ6ก็ดับนะครับ ได้9นะครับออก6 9ก็ดับครับ ได้3ออก5นะครับ3ก็ดับได้5ออก4 5ก็ดับนะครับได้9ออก6 9ก็ดับนะครับได้5ออก0 5ก็ดับนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับ ได้5ออก7 5ก็ดับนะครับได้2ออก8 2ก็ดับนะครับได้7ออก8 7ดับได้3ออก9 3ดับได้2ออก6นะครับ2ดับได้5ออก7 5ดับได้6ออก2 6ดับได้0ออก2 0ดับได้1ออก2 1ดับได้3ออก4 3ดับได้2ออก7 2ดับนะครับ ก็จบไปสำหรับ2562นะครับก็มาดู ปัจจุบันนะครับปัจจุบันกันนะครับ หลักหน่วยนะครับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับต่อกันเลยครับตั้งแต่ต้นปีนะครับ17 มกรานะครับ หลักหน่วย4นะครับ หลัก10 2นะครับ4ก็ดับ ได้2ออก0 2ดับได้5ออก3 5ดับได้8ออก4 8ดับได้8ออก9นะครับ8ก็ดับนะครับ ต่อไปครับ ได้5ออก6 5ดับได้4ออก6 4ดับนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันครับ ได้2ออก5 2ดับได้5ออก8 5ดับ ได้3ออก9 3ดับได้5ออก1 5ดับได้4ออก9 4ดับได้6ออก8 6ดับได้7ออก9 7ดับ นะครับอ้าวมาปัจจุบันนะครับก็ หลักหน่วยเลขหน้า3ตัว ครั้งที่2นะครับได้4นะครับ วันศุกร์ที่16ตุลานะครับก็มารอดูกันนะครับ ผมว่า4หลัก10ดับหรือเปล่านะครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับดับหลัก10บนนะครับสรุปแล้วดับหลัก10บนนะครับก็ ใช้สีน้ำเงินนะครับ2สูตรด้วยกันนะครับหลักหมื่นแล้วก็ใช้หลักหน่วยเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับได้3กับ4นะครับ สรุปแล้วก็3กับ4ดับ หลัก10บนนะครับ ดับหลัก10บนนะครับผมคราวนี้เราก็จะมา ดู ดับหลักหน่วยกันบ้างนะครับดับหลักหน่วยบนนะครับเราจะมาใช้หลักพันก่อนนะครับ ใช้หลักพันนะครับเราก็จะเริ่ม ตั้งแต่พ.ศ. 2561นะครับ โอเคครับดับหลักพัน นะครับดับหลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วยนะครับ โดยใช้ หลักพันนะครับ สูตรทั้งหมดนี้นะครับไม่ต้องบวกนะครับใช้ตัวเลขที่ออกมาดูกันมาคำนวณตรงๆเลยนะครับ โอเคครับ เริ่มตั้งแต่1พฤศจิกา2561นะครับหลักพันก็คือ9นะครับ9นะครับ หลักหน่วยก็คือ3นะครับ ได้9ออก3 9ดับนะครับได้9ออก0 9ดับ ได้1ออก4นะครับ1ดับ ได้6ออก7 6ดับได้5ออก9นะครับ5ก็ดับนะครับ ก็ จบไป2561นะครับเรามาดู2562นะครับ2562นะครับ มาดู หลักพันนะครับหลักพัน ผมก็จะชี้คร่าวๆให้ดูนะครับ มันถูกต้องนะครับ ดูตามกันไปนะครับ นะครับถูกต้องนะครับก็จะไม่อธิบายทั้งหมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับเห็นไหมครับ มันจะถูกต้องนะครับ เพื่อนๆลองไปคำนวณทำตามตัวอย่างที่ผมทำนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับแล้วก็ จะรู้ว่ามันจริงนะครับ นะครับ มันจะมีอยู่งวดที่ผิดนะครับเห็นไหมครับ1 กันยานะครับ หลักพันเลข8มันออก388นะครับ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยมันก็ผิดไปงวดหนึ่งนะครับนอกนั้นก็ เริ่มถูก นี่ ขอโทษนะครับ มันจะมีหลัก มีอยู่งวดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ8ผิดงวดหนึ่งนะครับ หลักหน่วยออก8หลักพัน8นะครับมันก็ผิดไปงวดหนึ่งนอกนั้นก็ ถูกหมดนะครับเพื่อนๆลองไปไล่ดูนะครับ จดรางวัลที่1แล้วก็ดูว่า มันออกแล้วมัน จริงไหมนะครับลองไปไล่ดูนะครับไม่ยากนะครับ โอเคครับมาดู ปัจจุบันกันนะครับ ซึ่งหลักพันนี้นะครับก็39งวดนะครับ39งวดก็ผิดไป งวดเดียวนะครับมาดูหลักพันกันนะครับ หลักพัน นะครับ เห็นไหมครับหลักพัน1ออก7นะครับ1ก็ดับนะครับ9ออก3 9ดับ1ออก8 1ดับ5ออก6 5ดับ3ออก5 3ก็ดับนะครับ มาดูกันต่อครับ1ได้1นะครับออก7 1ดับได้1ออก7 1ดับนะครับได้6ออก8 6ดับได้7ออก6 7ดับได้3ออก1 3ดับได้9ออก1 9ดับได้5ออก7 5ดับได้9ออก3 9ดับได้4ออก3 4ดับ ปัจจุบันนะครับเลขที่จะออก16ตุลานะครับวันศุกร์ที่16ตุลานะครับได้7หลักหน่วยจะออกอะไรนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นมาดูกันนะครับ ก็พยายามจะทำให้มันเร็วที่สุดนะไม่นั้นเดี๋ยว ไม่อย่างนั้นแล้วคลิปมันจะยาวไปนะครับจบไปสำหรับหลักพันนะครับเพื่อนๆก็ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ก็ลองเอาไปทำเองนะครับไม่ยากเลยนะครับก็เป็นเลขตรงๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจด้วยนะครับสำหรับที่เพื่อนๆที่ชื่นชอบก็นำไปทำตามตัวอย่างผมแล้วก็ลองคิดตามนะครับว่ามันจริงไหมใช่ไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปครับเรามาใช้หลัก10 2ตัวล่างนะครับหลัก10 2ตัวล่างนะครับ49งวดนะครับ หลัก10 2ตัวล่างนะครับ49งวดนะครับก็ผมจะให้ได้ดู ปี61นะครับ ปี61นะครับเห็นไหมครับ ปี61นะครับเพื่อนไปไล่ตามผมเลยนะครับ ปี61นะครับ ตั้งแต่16สิงหานะครับ ถูกต้องทั้งหมดนะครับเพื่อนๆลองมาไล่ดูนะครับผมจะไม่อธิบายนะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่าคลิปจะเริ่มยาวแล้วนะครับเห็นไหมครับต่อไปปี62ครับ ปี62นะครับเราใช้หลัก10 2ตัวล่างนะครับหลัก10 2ตัวล่างในการคำนวณนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะถูกต้องทั้งหมดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ไล่ดูนะครับ มันจะดับหลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับมันจะดับหลักหน่วยนะครับเห็นไหม ไล่ดูนะครับเพื่อนๆถูกต้องทั้งหมดนะครับ ที่ผมทำมาเร็วก็ให้เพื่อนเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่าผมกลัวคลิปมันจะ ยาวไปนะครับ เพื่อนๆสงสัยมันจริงใช่ไม่ใช่ลองไปทำตามตัวอย่างผมนะครับโอเคครับมาดูปี 2563 นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในปี 2563 หน่อยนะครับเพราะว่าเราจะ เน้นปี 2563 นะครับ โอเคครับ หลัก10นะครับหลัก10 2เลขท้าย2ตัวล่างนะครับเห็นไหมครับ6นะครับ ออก227นะครับหลักหน่วยคือ7ได้6ออก7นะครับ6ก็ดับได้0ออก3 0ก็ดับได้9ออก8 9ก็ดับได้9ออก6นะครับ9ก็ดับได้7ออก5นะครับ7ก็ดับนะครับผม มาต่อกันเลยครับ ได้2นะครับออก7 2ดับได้2ออก7 2ดับได้6ออก8 6ดับได้8ออก6 8ดับได้5ออก1 5ดับได้9ออก1 9ดับได้8ออก7 8ดับได้9ออก3 9ดับได้5ออก3 5ดับ ได้5นะครับงวดต่อไปนะครับจะออกอะไรนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเอามาทำกันต่อนะครับ ต่อไปเราจะใช้หลัก10นะครับใช้หลัก10นะครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับใช้หลัก10นะครับก็ถูก34งวดนะครับ ถูก34งวดนะครับเราจะใช้ หลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับ นะครับตัวครั้งที่1นะครับ ก็จะเริ่มถูกมาตั้งแต่1เมษายนนะครับ1เมษายนนะครับก็จะเริ่มดับมาตั้งแต่1เมษายนนะครับเห็นไหมครับ เราใช้หลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับ หลัก10ก็0นะครับออก1นะครับ0ก็ดับเห็นไหมครับ ได้6ออก4 6ดับได้9ออก6 9ก็ดับนะครับ ได้2ออก1 2ก็ดับได้6ออก5นะครับ6ก็ดับ ได้0ออก7 0ดับได้7นะครับขอโทษครับได้ 7ได้7ออก5นะครับ7ก็ดับได้5ออก6 5ก็ดับนะครับ ได้9ออก6 9ดับได้6ออก7 6ดับได้3ออก8 3ดับได้2ออก7 2ดับได้0ออก4 0ดับ ได้9ออก5 9ดับได้2ออก3 2ดับได้8ออก2 8ดับได้5ออก4 5ดับได้5ออก1 5ดับได้5ออก4 5ดับนะครับ จบไปสำหรับปี 2562 นะครับเอามาเป็นปัจจุบันนะครับปัจจุบัน โอเคครับปัจจุบันนะครับ ใช้หลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับ หลัก10 9นะครับเลขที่ออก7 9ดับได้2ออก3 2ดับได้3ออก8 3ดับได้9ออก6 9ดับ ได้6ออก5 6ดับนะครับต่อไปครับ ได้9นะครับได้9ออก7 9ดับได้6ออก7 6ดับได้2ออก8 2ดับ ได้0ออก6 0ดับได้8ออก1 8ดับได้7ออก1 7ดับได้6ออก7นะครับ6ก็ดับได้5ออก3 5ก็ดับได้5ออก3 5ก็ดับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้9จะออกอะไรนะครับ จะออกอะไร จะดับ ไหมนะครับจะเข้าไม่เข้านะครับ ให้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะจดให้ดูนะครับ เอาอันนี้สัญลักษณ์สีน้ำเงินนะครับสัญลักษณ์สีน้ำเงินนะครับ ก็ดับหลักสิบบนนะครับ ดับหลักสิบบนก็3นะครับดับหลักสิบบน3 3กับ4นะครับ3กับ4 3กับ4นี่คือดับหลักสิบบนนะครับ ส่วนดับหลักหน่วยบนนะครับก็7นะครับ5 9นะครับ7 5 9นะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปทำดูตามที่ผมได้ทำตามตัวอย่างไว้นะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องบวกไม่ต้องลบนะครับ จดสถิติให้ตรงเท่านั้นนะครับมันก็จะเป็นเลขดับนะครับ อันนี้ดับหลักสิบนะครับ3 4นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปชน ดูนะครับที่คำนวณ เลขเด่นหลักร้อยเลขเด่นหลักสิบเลขเด่นหลักหน่วยนะครับ ก็ลองเอาไป ตัดดูนะครับว่ามันจะได้ตัวอะไรนะครับสำหรับดับหลักร้อยนะครับดับหลักร้อยผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับยังไงคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับในเป็นคลิปที่ว่าสรุปนะครับสรุปตัวเลขนะครับ ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ